สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เรามาพบกันสูตร สาม ตัวบนตรงนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะคะ มาดูกันนะคะ ใครที่ยังชอบสูตร สาม ตัวบนตรงนะคะ ก็ลองดูนะคะว่ามีตัวที่ชอบหรือเปล่านะ ถ้าสมมติเราเป็นพี่ช้างนะคะ ก็จะดูหลายๆสูตรหลายคลิปเอามาเทียบชนกันจะมีความมั่นใจขึ้นนะคะ มาฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายการพนันทุกชนิดนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี อ่าก็พี่ช้างก็อยากให้ เอฟ ซี ดูทุกคลิปนะคะ วันที่สรุปให้นะคะพี่ช้างก็ก็ยังจะเน้นให้นะคะ อย่างน้อยถ้าสมมติเราไม่ถูกก็เราก็ไม่ได้ลงทุนเยอะนะคะ ถ้าสมมติว่าเราถูกเราก็ฟุกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ส่วนมากนะไม่ค่อยมีใครสรุปแบบนี้ให้นะคะ แต่ก็อยากให้ร่วมด้วยช่วยกันดูคลิปสักหน่อยนะคะพี่ช้างก็จะได้มียอดวิวนะคะ ถ้า เอฟ ซี เอ่อไม่ช่วยกันดูเลย ดูแต่คลิปสรุปนะคะพี่ช้างก็ไม่มียอดวิวนะคะ ถ้าไม่มียอดวิวนะคะพี่ช้างก็อาจจะทำคลิปต่อไปไม่ได้นะคะ เอฟ ซี นะคะ ต่างคนต่างช่วยกันขอให้เข้าใจกันนะคะ ส่วนที่เรามาตั้งค่ะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะ อันนี้ก็หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะ อันนี้ก็แสนหมื่นพันนะอันนี้หน้าคอหนึ่งนะคะ เอาสามนี้นะคะบวกกันสองครั้งนะคะ ก็เป็นหกค่ะ แล้วก็สองนี้บวกกันสามครั้งก็ยังเป็นหกค่ะหกบวกหกก็เป็นสิบสองนะคะ สองสามค่ะศูนย์บวกศูนย์บวกเก้านะคะ เก้าสี่นะ อ่าเอาห้าบวกห้านะคะมาบวกสองนะคะ สองหกหนึ่งค่ะ อืม เดี๋ยวจับคู่ก่อนนะคะ อ่ะอันนี้จับคู่เสร็จแล้วนะ เข้าตัวนี้นะคะ สูตรใหม่นะคะ มาต่อกันงวดที่สอง เอาสองบวกกันสองครั้งเป็นสี่ค่ะ เอาหกบวกกันสามครั้งเป็นแปดค่ะสี่บวกแปดเป็นสิบสองนะคะ สองสามค่ะ สี่บวกกันสองครั้งเป็นแปดค่ะเอาแปดบวกสี่อีกทีนะคะ ก็เป็นสองค่ะ สองเจ็ดค่ะ เอาเก้านี้บวกกันสองครั้งนะคะก็เป็นแปดนะคะแปดบวกหกนะคะลงท้ายเลขสี่ค่ะ สี่ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนนี้ก็จับคู่เสร็จนะก็เข้าที่ แถวกลางนี้นะคะ อ่ามาต่อกันงวดที่เพิ่งออกไปนะคะช้างก็ไม่ได้ย้อนหลังอะไรยาวขนาดนั้นนะ สักสามงวดเองนะคะ เอาสามมาบวกกันสองครั้งนะคะก็เป็นหกค่ะ แล้วก็มาบวกสี่นี้บวกกันสามครั้งเป็นสองค่ะสองบวกหกเป็นแปดนะคะ แปด เก้า ค่ะ หลักสิบนะคะ ก็เอาสี่นี้บวกกันสองครั้งเป็นแปดนะคะแปดบวกสองนะคะก็เป็นศูนย์ค่ะ ศูนย์ ห้าค่ะ หลักหน่วยค่ะเอาสองบวกกันสองครั้งนะคะก็เป็นสี่ค่ะสี่บวกเก้านะคะก็เป็นสามค่ะ สามบวกสี่เป็นเจ็ดค่ะ เจ็ด สองค่ะ อ่างวดที่เพิ่งออกไปนะคะจับคู่เสร็จนะ แนวกลางนี้นะคะ มาต่อกันงวดที่จะออกนี้นะคะ เอาหลักร้อยสามตัวบนเนี่ยค่ะเอามาเอามาตั้งนะคะเสร็จแล้วก็อันนี้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะอันนี้ก็ร้อยสิบหน่วยบนนะคะส่วนนี้ก็ แสนหมื่นพันนะคะหน้าคอหนึ่งนะคะ เรามาบวกกันเลยนะคะ เอาแปดนี้บวกกันสองครั้งเป็นหกค่ะแล้วก็เอาสองนี้บวกกันสามครั้งก็ยังเป็นหกนะคะหกหกก็เป็นสิบสองค่ะ สอง สามนะคะ หลักสิบนะคะเอาหนึ่งมาบวกกันสองครั้งนะคะก็เป็นสองค่ะบวกห้าก็เป็นเจ็ดค่ะ เจ็ด สองนะ หลักหน่วยนะคะเอาแปดบวกกันสองครั้งเป็นหกค่ะเอาหกมาบวกห้านะคะก็เป็นหนึ่งนะคะ หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ก็เป็นห้านะคะแล้วก็ศูนย์นะอ่ะที่นี่จับคู่กันค่ะ ส่วนสูตรใหม่นี้นะคะจับคู่เสร็จประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ถ้าตามสูตรนะคะที่สูตรที่ของเราที่เขาเข้าอะค่ะเขาจะชนกันที่ตัวนี้เนาะ อ่ามีตัวนี้บ้างมีตัวนี้บ้างนะคะที่เขาชนกันนะคะอ่าเฉพาะตามสูตรนะคะ ส่วนตัวนี้นะหลักหน่วยเนี่ยค่ะเขามาชนกับสูตรหลักร้อยบนของเราอะ เอฟ ซี อันนี้จะเป็นสูตรหลักร้อยบนใช่ไหมคะอ่าเขาก็มาชนกันตัวนี้เลยไม่แน่ใจว่าจะมาบนเอ้ยไม่ใช่ไม่แน่ใจว่าจะมาหลักร้อยหรือว่าจะมาหลักหน่วยนะคะก็ต้องกลับเผื่อนิดหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เวลาเรา หาซื้อนะคะ อ่าอันนี้ก็ capture ไว้ก่อนนะคะ เอฟ ซี หากว่า เอฟ ซี ใจร้อนนะคะลองเอาไปเทียบชนดูนะคะสูตรที่เคยเข้านะคะมีชนกันนะคะอ่าอันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะคะ capture อย่าง เดี๋ยวอธิบายนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะงวดที่หนึ่งนะเขาจะมาแนวกลางนะคะ งวดที่สองก็ยังมาแนวกลางนะงวดที่สามก็ยังมาแนวกลางงวดที่สี่นี้ถ้าเขามาแนวกลางอ่ะก็มาตรงกับที่ช้างเคยพูดไปว่าตัวนี้เขาก็มีชนกันบ้างอยู่นะคะสูตรเก่าของเรานะคะ ลองเข้าไปดูนะคะเออ อ่ะติ๊กไปก่อนสักนิดหนึ่งนะคะส่วนตัวนี้ก็ชนกันอยู่สักนิดหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าตัวนี้ชนหรือเปล่านะคะ เข้าไปดูก็แล้วกันนะคะช้างก็ยังไม่ได้ไปหาดูนะคะประมาณนี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะก็ขอให้โชคดีทั้ง เอฟ ซี เก่าและใหม่เลยนะคะสวัสดีค่ะ